บทที่สี่ เช้าวันนี้หลังจากปัดกวาดเช็ดถูเรือน เทกระโถน อันเป็นหน้าที่ประจำของตนเสร็จแล้ว เด็กชายไฟก็หอบเอาเสื้อผ้าของตนที่ใช้แล้วไปซัก พอซักตากเสร็จก็เข้าไปเลียบๆเคียงๆเมียงมองอยู่แถวหน้าห้องพักผ่อนของคุณนมเพื่อคอยรับใช้ นั่นใคร ไฟหรือ เสียงของคุณนมร้องถามออกมา ขอรับ ไฟยื่นหน้าขานรับ ยังไม่กล้าเข้าไปเพราะยังไม่มีคำสั่ง ไหน เข้ามานี่สิ คราวนี้เด็กชายบ้านนอกรีบคลานเข้าไปนั่งพับเพียบเรียบร้อย อยู่ตรงหน้าหญิงสูงอายุ เมื่อกี้หายไปไหนมา แกถาม ไปซักผ้าขอรับ ผ้าอะไร รู้สึกว่าเราจะซักทุกวัน ถามอีกอย่างสงสัย เสื้อกับกางเกงของผมขอรับ ตอบอย่างนอบน้อม ทำไมถึงซักบ่อยนักล่ะพ่อคุณ เด็กชายไฟเขี้ยวเสือยิ้ม อย่างแห้งแล้ง อึกอักอักอักอยู่อึดใจหนึ่ง แล้วจึงตอบว่า ผมเหลือเสื้อกับกางเกงที่พอใส่ได้อยู่เพียงสองชุดขอรับ ครั้งแรกผมใส่ชุดละสองวัน คุณพรกับคุณแพรเธอว่าผมสกปรก เหม็นสาบ เหมือนอีแร้งวัดสระเกศ ผมเลยต้องใส่วันละชุด เพราะคุณพรกับคุณแพรเธอบอกว่าหากผมสกปรกอีก เธอจะฟ้องคุณนมแล้วก็โกรธผม นมแพ้วรับฟังคำตอบอันยืดยาวของเด็กชายไฟอย่างนึกขันและเวทนาปนกัน และเมื่อพินิจดูเสื้อผ้าที่เด็กชายไฟสวมใส่ ความจริงเสื้อกางเกงผ้าฝ้ายสีมอมอชุดนี้มันก็เก่าคร่ำแล้ว น่าจะมีชุดใหม่มาไว้สวมใส่แทน แกมัววุ่นวายกับเรื่องอื่น จนลืมเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กชายผู้นี้ ทั้งที่คุณจำปีได้นำมามอบไว้ให้แก เอาล่ะ และฉันจะจัดการหาให้ หาให้เราใหม่ สักสองสามชุด พอได้ยินคำพูดประโยคนี้ของนมแพ้ว ดวงตาของเด็กชายไฟก็เป็นประกายแจ่มใส ก้มลงกราบทันที ขอบพระคุณขอรับ กิริยาแววตาของเด็กชายผู้กำพร้า ไร้ญาติขาดมิตร ทำให้คุณนมเพิ่มความเวทนาสงสารยิ่งขึ้น จึงคิดจะเลียบเคียงพูดถึงเรื่องการศึกษาเล่าเรียนของเด็กชายไฟกับคุณหญิงจำปาว่าจะจัดการอย่างไร เออ ฉันลืมถามไปว่าเราเรียนหนังสือถึงชั้นไหนแล้ว ผมจบป สี่ แล้วขอรับ ผมสอบไล่ได้ที่หนึ่งด้วย น้ำเสียงที่ตอบบอกความภาคภูมิใจในตนเอง อายุสิบสองจบป สี่ นี่ยังจัดว่าเรียนหนังสือช้า คุณยุทธอายุเท่าเรา ปีนี้เธอจบม สองแล้ว คุณนมพูดเรื่อยๆ ความจริงแกไม่มีเจตนาจะเปรียบเทียบเด็กชายทั้งสอง ส่วนเด็กชายไฟนั้น ถึงแม้เด็กชายอายุจะมีศักดิ์สูงกว่า ก็ไม่พอใจให้ผู้ใดนำตนไปเปรียบเทียบกับเด็กชายผู้นั้น เพราะเจ้าเด็กวัดอย่างตนหรือจะไปอยู่เหนือลูกชายท่านเจ้าคุณ คุณยุทธสอบไล่ได้ที่เท่าไหร่ขอรับ ไฟถามซ่อนความหงุดหงิดไว้ภายใน ดูเหมือนจะเป็นที่สิบสอง แกพาตอบซื่อๆ ครั้นแล้วก็ต้องมองเด็กชายที่นั่งอยู่เบื้องหน้าอย่างขวางและขันปนกันเมื่อได้ยินคำพูดที่ว่า ถ้าผมเรียนอยู่ชั้นม สองแล้วก็ ผมจะสอบให้ได้ไม่เกินที่สิบขอรับ ผมเรียนหนังสืออยู่น้อยชั้นกว่าคุณยุทธ ก็เพราะผมเข้าโรงเรียนทีหลัง ไม่ใช่เพราะผมสอบตก อย่าไปพูดอย่างนี้ต่อหน้าคนอื่นเขา เราจะถูกช้ำน้ำหน้ายิ่งขึ้น รู้เอาไว้มั่ง คุณนมกระแทกเสียงบอก ลูกศิษย์พระครูพ่วงมองดูแกอย่างงุนงง วาจาของเราน่ะ พูดเหมือนจะให้ดีกว่า เหนือกว่าคุณยุทธ เธอมันไม่สมควร เราไม่ใช่เด็กโง่ คงรู้ว่ามันไม่สมควรยังไง ฉันเวทนาเรา อยากให้เราอยู่ในราชภัฏอย่างร่มเย็นเป็นสุข และคนที่เป็นสุขได้ก็ต้องเป็นที่เมตตา เอ็นดูของท่านเจ้าคุณ คุณหญิง คุณจำปี นอกจากนี้ก็ยังต้องเป็นที่ถูกอกถูกใจของคุณรุตกับคุณอายุธด้วย แกสอนด้วยรู้ดีว่าเด็กชายอายุธกับเด็กชายไฟสอนศิลป์ไม่กินกัน ถ้าเด็กชายอายุธได้ยินเด็กชายไฟพูดอย่างที่พูดกับแกเมื่อครู่นี้ คงไม่แคล้วเกิดเรื่องใหญ่ เพราะบุตรชายคนโปรดของพญาบริรักษ์ราชภักดิ์คอยหาโอกาสที่จะเล่นงานไฟอยู่หลายครั้งแล้ว หากแต่แกคอยขัดตาทับไว้ เพราะนิสัยของคุณยุทธนั้นไม่ผิดมิได้ผิดเพี้ยนไปจากท่านเจ้าคุณบิดา ไว้ตัวถืออำนาจกับผู้น้อย ต้องการให้ทุกคนสยบหัวให้ในราชภัฏตนคือผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนเด็กชายไฟถึงแม้จะเพิ่งมาอยู่ใกล้ชิดคุณนมแพ้ว ก็พอจะประมวลอุปนิสัยใจคอได้ว่าเป็นอย่างไร เด็กชายไฟเขี้ยวเสือ ไม่ใช่เด็กประเภทเดียวกับเจ้ากลิ้ง เจ้าแกระ เจ้าเอี้ยง ตลอดจนเจ้าดำ ซึ่งอาศัยอยู่ในราชภัฏมาก่อน เด็กเหล่านั้นไม่มีความเฉลียวฉลาด ไม่มีความคิดอ่านอย่างเด็กผู้ชายผู้มาจากอยุธยาคนนี้ เด็กเหล่านั้นยอมสยบอยู่แทบเท้าเด็กชายราชภักดิ์ทั้งสอง ก็เพื่อประจบประแจงเอาใจเพราะเป็นนาย มีอำนาจเหนือเด็กชายไฟเคยพูดกับแกว่า หากคุณนมให้ผมเลือกนาย ระหว่างคุณรุตกับคุณยุทธ ผมขอเลือกคุณรุตขอรับ ทำไม แกลองอย่างถาม เพราะอยากฟังความรู้สึกของเด็กชายไฟที่มีต่อสองพี่น้อง ผมรักคุณรุตเพราะคุณรุตดีกว่าคุณยุทธ คุณรุตดียังไง แซงถามอีก คุณรุตมองผมอย่างคนมองคน ไม่ใช่คนมองสัตว์ขอรับ ไฟ แกอุทานแผ่วอยู่ในลำคอ อดนึกชมไม่ได้ว่า เจ้าเด็กวัดคนนี้ช่างฉลาดเฉลียว วาจาหลักแหลม พระคุณเท่านั้นที่จะเอาชนะไฟได้ ไม่ใช่พระเดช เด็กชายไฟนิ่งรับฟังคำสั่งสอนของนมแพ้วอย่างสงบ มิได้ปริปากพูดกระไร ทั้งๆที่ในใจนั้นอยากจะพูดว่า แต่ผมเห็นจะเอาอกเอาใจอย่างเจ้าแกละ เจ้ากลิ้ง เอาใจคุณยุทธไม่ได้ขอรับ นึกไม่พอใจอะไรก็เตะต่อยเอาตามใจชอบ เพราะหลวงลุงท่านไม่ได้ขายผมให้เจ้าคุณ อย่างพ่อแม่ของเจ้าสองคนนั้น การที่ไฟคิดเช่นนี้ก็เพราะได้ยินคนพวกคนใช้พูดกันว่า พ่อแม่ของเจ้ากลิ้ง เจ้าแกละได้นำมันมาขายกับท่านเจ้าคุณไว้เมื่อห้าหกปีก่อน ถึงแม้สมัยนี้ยุคนี้จะไม่มีทาส แต่เจ้าเด็กสองคนนั้นก็ไม่ต่างไปกว่าทาสของเด็กชายยุทธราชภักดิ์ในความรู้สึกของเด็กชายไฟ อ้อ เดี๋ยวเราอย่าไปไหนนะ นั่งเล่นนอนเล่นอยู่บนเรือนนี่แหละ ฉันจะขึ้นไปที่ตึกใหญ่สักครู่ หญิงมีอายุสั่งเสียเด็กชายไฟ ก่อนที่จะขึ้นไปหาคุณหญิงจำปาของแก ขอรับ ไฟรับคำอย่างนอบน้อม พอนมแพ้วลงบันไดไปแล้ว ก็จัดแจงไปหยิบกระดาษกับดินสอมาวาดรูปเล่น ตามความรู้สึกนึกคิดของตน หลังจากที่วาดรูปทหาร เครื่องบิน เรือรบแล้ว ไฟก็นึกถึงคุณพรกับคุณแพร เขาจึงวาดรูปใบหน้าเด็กหญิงไว้ผมม้ากับผมเปียขึ้น อย่างละรูป ด้วยฝีมือที่ประณีตเป็นพิเศษ แต่กระนั้นมันก็เป็นเพียงภาพที่เด็กชายวัยสิบสองปี จะพึงวาดได้ใต้ภาพของเด็กหญิงทั้งสองนี้ เขาได้เขียนชื่อกำกับไว้ด้วยตัวเบ้อเร่อ เพื่อเจ้าของภาพแลเห็นเข้า จะได้รู้ว่าเป็นภาพของใคร เมื่อวาดเสร็จแล้ว เด็กชายไฟก็ชักกระสับกระส่าย นั่งนอนไม่เป็นสุข เพราะอยากพบเด็กหญิงพรทิพย์แพรทอง หากคุณยุทธไม่อยู่แล้วก็คงจะดี เราจะได้แอบไปดูคุณพระกับคุณพรกับคุณแพรแถวตึกใหญ่ เราจะเอารูปให้คุณหนูทั้งสองดู เด็กชายไฟคิด พลางเอียงคอไปมาดูรูปที่ตนวาดอย่างภาคภูมิใจ ดูเหมือนแรงจิตของเด็กทั้งสามจะตรงกัน เพราะอีกครู่ต่อมาเด็กหญิงพรทิพย์ก็จูงมือเด็กหญิงแพรทอง ย่องกลิบขึ้นมาบนเรือนของนมแพ้ว เด็กชายไฟมัวแต่นอนพังภาพ มองดูรูปเพลิน จึงไม่ได้ยินเสียงฝีเท้านั้น เด็กหญิงทั้งสองแอบยิ้มพยักพเยิดกัน แล้วก็ส่งเสียงเรียกเด็กชายไฟขึ้นพร้อมกัน ด้วยเสียงค่อนข้างดัง ไฟ เจ้าของชื่อสะดุ้งสุดตัว ผุดพรวดลุกขึ้นนั่ง พอแลเห็นว่าผู้ที่เรียกเป็นใคร ก็ยิ้มเห็นฟันขาว อย่างดีใจแทนการขุ่นเคือง นึกว่าใครซะอีก ไฟกำลังทำอะไรน่ะ เด็กหญิงแพรทองถาม เมื่อแลเห็นกระดาษดินสอ วางอยู่เกะกะ วาดรูป น้ำเสียงที่ตอบบอกความภาคภูมินิดๆ พร้อมกับจัดแจงรวบกระดาษเหล่านั้นมาถือไว้ เด็กหญิงทั้งสองเริ่มสนใจทันที จึงพากันทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าตรงหน้าไฟ และซักถามว่า ไฟวาดรูปอะไร เด็กหญิงคนโตถาม สวยไหม ขอดูหน่อยสิไฟ สวยไหมน่ะ เด็กชายไฟไม่ตอบ ยิ้มอย่างอมภูมิ พลางส่งรูปทหาร เครื่องบิน เรือรบ ให้ดูก่อน แหม ไฟวาดรูปเก่งจัง ทำไมไฟไม่วาดรูปลูกแมวบ้างล่ะ รูปลูกหมาก็ได้ เอาตัวอ้วนๆน่ารักนะไฟนะ เด็กหญิงแพรทองชม และเงยหน้าขึ้น บอกเขาเสียงใสแจ๋ว คุณแพรชอบรูปแมวกับหมาหรือ คนถูกถามพยักหน้ารับ ก้มลงมองดูรูปเรือรบใหม่ แล้วก็ส่งคืนไฟ ไม่ติดใจอยากได้ เพราะทั้งเรือรบและเครื่องบินห่างไกลความสนใจของเด็กผู้หญิง แล้วเราจะวาดให้ ไฟพูดเราอีกแล้ว นมบอกไม่ให้ไฟพูดเรากับน้องแพร ฉัน พี่รุธ พี่ยุทธไงล่ะ จำไม่ได้หรอ เอาใหม่นะ แล้วเราจะวาดให้ ไฟพูดเราอีกแล้ว นมบอกไม่ให้พูดเรากับน้องแพร ฉัน พี่ยุทธ พี่รุธไงล่ะ จำไม่ได้หรอ เด็กหญิงพรทิพย์ติง บอกถึงนิสัยไว้ยศถือตัวเหมือนมารดา มันเผลอไป ไม่ได้ตั้งใจนี่นา อารมณ์ของไฟขุ่นเล็กน้อย เขาเตือนให้ไม่อยากให้ถูกนมเอด ขอบใจ ไฟต้องวาดให้ฉันจริงๆนะ เด็กหญิงแพรทองขอคำมั่นสัญญา ไม่สนใจกับเรื่องอื่น จริงๆสิ ฉันไม่โกหกคุณแพรหรอก ไฟมีรูปอะไรอยู่อีกนะ ขอดูหน่อยสิ เด็กหญิงพรทิพย์ถาม และขอดู พร้อมทั้งยิ้มประจบ เด็กชายไฟจึงส่งรูปเด็กหญิง ผมม้าให้ดู ส่วนเด็กหญิงแพรทอง เขาส่งรูปเด็กหญิงผมเปียให้ พอเด็กหญิงทั้งสอง รับไปพินิจดูก็พากันตื่นเต้นดีใจยกใหญ่ ไฟวาดรูปฉันเหรอ ไหนของน้องแพรให้พี่ดูสิ แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันดู เอะอะ ไฟนั่งอมยิ้ม ในตาเป็นประกายแจ่มใส ที่รูปวาดของตนเป็นที่ถูกใจของเด็กหญิงพรทิพย์และเด็กหญิงแพรทอง สองรูปนี้เป็นรูปของฉันกับพี่พร งั้นรูปทหารนั่นก็เป็นรูปไฟใช่ไหม เด็กหญิงผมเปีย แก้มเป็นพวงเดาถาม เด็กชายไฟส่ายหน้า อ้าว ไหนวันนั้นไฟบอกฉันว่ากับพี่พรว่า โตขึ้นไฟจะเป็นทหาร ไม่งั้นก็จะเป็นตำรวจไงล่ะ ฉันจำได้ ฉันก็จำได้ เด็กหญิงพรทิพย์สนับสนุน ใช่ ฉันอยากเป็นทหาร จะได้รบกับข้าศึก อยากเป็นตำรวจจะได้จับผู้ร้าย แต่รูปทหารฉันไม่ได้หมายถึงตัวฉันนี่ ฉันอยากเป็นหมอ เด็กหญิงคนเล็กจีบปากนิดๆพูด ส่วนคนโตบอกว่า ฉันอยากเป็นครู มีลูกศิษย์เยอะแยะ เผื่อไฟเป็นตำรวจไปต่อสู้กับผู้ร้าย ถูกผู้ร้ายยิง ฉันเป็นหมอ ฉันจะรักษาให้ไฟเอง ไฟไม่ต้องไปหาหมออื่นนะ เราต้องยิงผู้ร้ายตายสิ เราไม่ให้ผู้ร้ายมายิงเราหรอก เด็กชายไฟพูดอย่างไม่ชอบใจ เผลอใช้คำว่าเรา เขามั่นใจว่าตำรวจไฟจะต้องเก่งกว่าผู้ร้าย มันต้องยิงต่อสู้กันนี่ ไฟไม่เคยดูหนังหรอ พระเอกบางทียังต้องถูกผู้ร้ายยิงเลย ไม่เชื่อถามพี่พรดูก็ได้ เด็กหญิงแพรทองไม่ยอมแพ้ พร้อมทั้งอ้างอิงพยาน จริงด้วย วันนั้นเจ้าคุณลุงพาพวกเราไปดูหนัง พระเอกยังถูกยิงเลย แล้วพระเอกตายไหม เด็กชายไฟข้องใจ สนใจ ไม่ตายหรอก เด็กหญิงพรทิพย์ตอบ ทำไมล่ะ ก็นางเอกเป็นหมออย่างฉันนี่ คราวนี้เด็กหญิงแพรทองตอบแทน งั้นให้ฉันเป็นผู้ร้าย อย่างคุณแพรบอกก็ได้ คุณแพรต้องรักษาฉันนะ ในตาเกือบดำสนิท มองดูใบหน้าเล็ก อย่างนะ มองดูใบหน้าเล็กน่ารัก อย่างคาดคั้น คนมอง คนถูกมองพยักหน้ารับ รักษาสิ แต่ไฟอย่าดื้อกับหมอล่ะ ไม่ดื้อหรอก ให้สัญญาโดยเร็ว ถึงน้องแพรจะรักษาไฟ น้องแพรก็ไม่ใช่นางเอกของไฟ ฉันเคยได้ยินคุณน้าผู้หญิงพูดว่า น้องแพรต้องเป็นนางเอก พี่รุธหรือไม่ก็พี่ยุทธอย่า เด็กหญิงพรทิพย์พูดไปตามประสาเด็ก ไม่รู้ความหมายลึกซึ้งนัก ส่วนเด็กชายไฟกับเด็กหญิงแพรทองก็เช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้เด็กชายไฟจึงพูดไปตามความรู้สึกของเขาว่า หากคุณแพรจะเป็นนางเอกของคุณยุทธแล้วก็เป็นของคุณรุธดีกว่า ใช่ เด็กหญิงพรทิพย์สนับสนุนเห็นพ้องด้วยทันที เพราะเธอรักพี่รุธมากกว่าพี่ยุทธเช่นเดียวกับไฟ เด็กชายไฟเขี้ยวเสือรู้สึกใจคอไม่เป็นปกติ เมื่อคุณนมแพ้วบอกให้ตนเตรียมตัวขึ้นไปพบท่านเจ้าคุณกับคุณหญิงที่ตึกใหญ่ เพราะนับตั้งแต่วันแรกที่เหยียบย่างเข้ามาในราชภัฏแล้ว ตนก็ไม่มีโอกาสได้พบกับท่านเจ้าคุณอีก ส่วนคุณหญิงก็เช่นเดียวกัน เด็กชายไฟเคยพบท่านเพียงครั้งเดียว เมื่อคุณนมพาตนเข้าไปพบท่านเป็นการแนะนำฝากตัว เจ้าเด็กผู้มาจากวัดคานหาม พยายามรวบรวมกำลังจิตใจให้กล้าแข็งเมื่อคลานเข้าไปกราบเท้าประมุขทั้งสองของราชภัฏซึ่งทำให้คุณหญิงนึกชมว่า เด็กคนนี้กล้า ท่าทางองอาจไม่เหมือนเจ้าพวกนั้น เจ้าพวกนั้นของคุณหญิงบริรักษ์ราชภัฏคือเจ้ากลิ้ง เจ้าแกะ เจ้าดำ เจ้าเอี้ยง และอื่นๆ นั่งซะให้เรียบร้อย เสียงดังกังวานบอกความมีอำนาจของท่านเจ้าคุณดังขึ้น ไฟนั่งพับเพียบ มือทั้งสองวางประสานกันอยู่บนตัก กายเหยียดตรง นมแพ้วบอกว่าเอ็งเรียนจบประถมสี่ เอ็งมีหลักฐานอะไรมาบ้าง จบบทที่สี่